สวัสดีครับ ตัวอย่างนี้นะฮะลองมาดูการประยุกต์ใช้เต่า Python นะฮะที่ใช้ในการวาดรูปเนี่ยลองวาดรูปออกมานะฮะถ้ารูปภาพนั้นมีความซับซ้อนนะครับเราก็ต้องใช้วิธีการแบ่งปัญหาใหญ่นะครับแบ่งภาพใหญ่ให้เป็นปัญหาย่อยลองดูตัวอย่างตามนี้ครับ สมมุติว่าถ้าเราจะวาดรูปต่อไปนี้นะฮะวาดรูปหุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นมาดูนะฮะถ้าอยู่ดีๆเราวาดรูปหุ่นยนต์นี้เลยนะครับบางท่านอาจจะดูว่าเอ๊ะมันก็ซับซ้อนไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี ถ้าเราแบ่งปัญหาใหญ่ตัวนี้ปัญหาของหุ่นยนต์เนี่ยนะครับออกเป็นปัญหาย่อยๆแล้วก็ทำได้ไม่ยาก นะฮะแล้วอาจจะมองแบบนี้ครับถ้าหุ่นยนต์ตัวนี้นะฮะจะเห็นว่าส่วนประกอบต่างๆเป็นสี่เหลี่ยมหมดเลย เราอาจจะสร้างฟังก์ชันในการวาดรูปสี่เหลี่ยมออกมาก็ได้ครับและเอาสี่เหลี่ยมนั้นนะฮะประกอบกันเป็นส่วนต่างๆนะฮะจากหุ่นยนต์ตัวแบบนี้ดูยุ่งๆหน่อยนึงนะฮะเปลี่ยนให้ง่ายขึ้นนะครับเราอาจเขียนเป็น flowchart ได้แบบนี้ครับ ลองดูนะครับ เราอาจจะมองว่าหุ่นยนต์ของเราเริ่มต้นทำยังไงครับ เริ่มต้นปั๊บ วาดสี่พื้นก่อนหรือว่ารูปหุ่นยนต์ของเรามีสี่พื้นด้วย นะจากนั้นอะไรครับวาดเท้า นะวาดทีละส่วนนะฮะวาดเท้าทั้งสองเท้านะฮะต่อมาครับนี่คือวาดเท้าสองเท้านะฮะ วาดเท้าสองเท้านะฮะต่อมาวาดอะไรครับวาดขา ขาสองขาขึ้นมาต่อมาครับวาดตัวตัวขึ้นมา ต่อมาครับวาดมือมือขึ้นมา ต่อมาครับวาดคอ คอขึ้นมานะฮะต่อมาวาดหัว หัวขึ้นมานะครับ ต่อมาวาดตาตาออกมา ต่อมาวาดปากปากออกมาครับ จบหุ่นยนต์ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีปัญหาที่เป็นปัญหาใหญ่นะครับหรือรูปภาพที่มีความซับซ้อนเราอาจจะทำรูปภาพนั้นนะครับให้มองทีละส่วนและวาดแต่ละส่วนออกมาก็ได้นะฮะคราวนี้ถ้าเราจะวาดหุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นมานะครับพัฒนาออกเป็นโปรแกรมก็ไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเราดูนะฮะหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับแต่ละส่วนนี่นะครับเป็นโครงสร้างลักษณะของสี่เหลี่ยม นะฮะ ผมจะทำแบบนี้เลยครับสร้างฟังก์ชันวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อน โดยฟังก์ชันวาดสี่เหลี่ยมนี้นะครับสามารถกำหนดขนาดได้ว่ากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะฮะนั้นฟังก์ชันในการวาดสี่เหลี่ยมผมเป็นแบบนี้เลยครับ นะอันนี้เรียกเต่า Python ขึ้นมานะครับแล้วสร้าง Object ชื่อ T นะครับนี่ฮะ <coughs> นะวาดสี่เหลี่ยมครับ rectangle นะครับแล้วก็บอกว่าอันนี้นะครับรับเลยครับรับค่าสีรับความ ยาวนะครับวัดความสูงจากนั้นนะครับบอกว่าวางปากกาลงไปกำหนดขนาดกำหนดสีแล้วก็อะไรครับระบายสีพื้นจากนั้นในนี้ครับวนลูปสองครั้ง ดูนะฮะ ในการวนลูปสองครั้งทำยังไง เพราะว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ สี่เหลี่ยมเนี่ยจะต้องมีสี่ด้านนะฮะแต่ว่าสี่เหลี่ยมของเรานะครับ แต่ละด้านเนี่ยอาจจะยาวไม่เท่ากันคือมองเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะก็ใช้วิธีนี้ครับ วาดไปในแนวนอนนะฮะวาดไปในแนวนอนครับเลี้ยว เก้าสิบ องศา แล้ววาดในแนวดิ่ง อย่างนี้ครับวาดในแนวนอนแล้ววาดในแนวดิ่ง จากนั้นครับวนลูปสองครั้งครับ อันนี้นะฮะใช้คำสั่ง for ตั้งแต่หนึ่งถึงสามวนลูปสองครั้งนะฮะพอเราวนลูปสองครั้งปั๊บนะครับเราก็จะได้รูปนี้ออกมาครับ ได้สี่เหลี่ยมแบบนี้ จากนั้นนะครับเรานำสี่เหลี่ยมนี้นะครับไปวางในตำแหน่งที่กำหนดก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับตำแหน่งที่กำหนดเป็นไงครับกำหนด coordinate ออกมานะฮะ coordinate จุดตรงกลางเนี่ยนะครับคือจุด x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับศูนย์เราอาจจะเขียนโปรแกรมได้แบบนี้เลยนะครับลองดูนะครับนะฮะถ้าเราเขียนโปรแกรมนะฮะผมเขียนตามนี้นะครับอันนี้คือฟังก์ชันวาดรูปสี่เหลี่ยมนะฟังก์ชันนี้นะครับรับความสูงรับความยาวรับสี จากนั้นในนี้วนสองครั้งครับเพื่อวาดสี่เหลี่ยมนะจากนั้นนะครับผมจะเรียกใช้ฟังก์ชันนี้ โดยการเรียกใช้ฟังก์ชันนี้นะครับผมจะใส่ค่าความยาว ความสูงก็สีลงไปนะผมเขียนแบบนี้ครับนะฮะผมเขียนแบบนี้นะฮะแล้วผมลองให้วาดช้าๆดูนะฮะฟังก์ชันนี้อยู่ตรงนี้ครับและจบไปแล้วฟังก์ชันนี้จบตรงนี้นะฮะจากนั้นนะฮะโปรแกรมหลักบอกว่าอะไรครับ ให้วาดช้าๆจากนั้นครับกำหนดสีเป็นสีนี้นะครับแล้วก็กำหนดตำแหน่งวาดสี่เหลี่ยมออกไปนะฮะมีความยาว ยี่สิบ หน่วยสูงความยาว ห้าสิบ หน่วยสูง ยี่สิบ หน่วย จากนั้นกำหนดตำแหน่งใหม่ครับตำแหน่งขาอีกขาหนึ่งนะครับแล้วก็ยาว ห้าสิบ หน่วยสูง ยี่สิบ หน่วยกำหนดสีเป็นสีเดียวกันนี่คือวาดขาของหุ่นยนต์ลองรันโปรแกรมดูนะครับอ่าในกำหนดกำหนดสีพื้นได้เป็นแบบนี้เลยครับนะก็ได้ขาสองขาขึ้นมาคราวนี้เราวาดให้ครบลองดูนะครับถ้าเราวาดแต่ละส่วนจะได้ตามนี้เลยครับอันนี้คือฟังก์ชันวาดสี่เหลี่ยมนะฮะอันนี้วาดขาอันนี้วาดวาดเท้านะครับชุดนี้วาดเท้าวาดขานะฮะวาดทีละส่วนไปจนครบนะฮะแล้วก็วาดหัววาดตาวาดปากลองรันโปรแกรมดูนะฮะก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะวาดเท้า วาดขานะฮะวาดตัวนะครับวาดมือ วาดแขนนะครับวาดหัวนะฮะวาดตา วาดปากนะครับอันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่เกิดจากการรันโปรแกรมนะครับ คราวนี้เราจะพบว่าถ้าเราสอนให้วาดกราฟิกนะครับมองภาพที่ดูยุ่งๆนะครับมองออกเป็นปัญหาย่อยและเราให้อะไรครับวาดแต่ละส่วนย่อยนะฮะและประกอบกันเป็นรูปที่ต้องการนะครับการเขียนโปรแกรมลักษณะของกราฟิกนี่นะครับสามารถฝึกเด็กคิดได้ดีเพราะเด็กนะฮะชอบรูปชอบอะไรที่สวยๆอยู่แล้วนะครับนอกจากนี้นะครับตัวอย่างนี้ยังฝึกเรื่องการกำหนด coordinate ทางคณิตศาสตร์ได้อีกด้วยลองดูนะครับสนุกสนานมากเลยนะครับลองคิดรูปภาพออกมาหรืออาจจะให้เด็กนะครับลองวาดรูปในกระดาษก่อนก็ได้ครับและเปลี่ยนรูปในกระดาษนั้นเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ลองดูนะครับไม่ยากครับ